สวัสดีครับ วันนี้พบกับติดอ่าง Challenge อีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่น
อ่ะ
ดาวินชี
อ่า
แก้ปริศนาดาวินชีฉบับติดอ่างครับผม
ไม่เห็นเหมือนไม่เห็นเหมือนข้อแรกเลย
อันนั้นลูก อันนั้นลูกอะไรวะน่ะ บอกได้ไหม
ลูกเป็นลูกลูก
ไอ้
ลูกเลี้ยง
ผิดครับ
กลมเกลียว
ผิดครับ
โอ้โห
ติด
ติดอ่าง Channel
สวัสดีครับ วันนี้พบกับติดอ่าง Challenge อีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่น
อ่ะ
ดาวินชี
อ่า
แก้ปริศนาดาวินชีฉบับติดอ่างครับผม โดยกติกาก็คือผมจะมีรูปมาให้พวกพี่ไขปริศนา
ครับ
ทีมไหนที่ตอบถูกผมจะให้หนังยาง
ตอบถูกให้หนังยาง
คนละสองเส้น ทีมนึงนะ ผมให้คนละสองเส้นเลย
อ่ะ
อ๋ออันนี้
สงสารอ่ะเอาจริงสงสารทีมนู้นนะ
อืม
เพราะอาทิตย์ที่แล้วแผลไม่หายเลยอะดูดิ
กำลังจะพูดอยู่ว่าเหมือนแบบพูดถูกทีมอะ
คู่เลยด้วย
เป็นแผลไม่หาย
จริงๆสงสารไง
โอ้ย
แล้วเดี๋ยวพอจบครบสิบภาพปุ๊บ พวกพี่ก็ ใช้หนังยางที่พวกพี่มี ยิงอีกฝ่าย ฝ่ายนี้มีเท่าไหร่ก็ยิงฝ่ายนั้นเท่านั้น
อืม
อ่าตอบถูกก็ได้คนละสองเส้น
อ๋อ
ก็เป็นทีมหนึ่งสี่เส้น
ยากว่ะ
อ่
คอละสอ
อ่
า
งคอละสี่เส้น
า อ่ะงั้นไปเริ่มที่ภาพที่หนึ่งก่อน
มา
รูปที่หนึ่งเริ่ม
ยังไม่ได้ตอบเลย
โอ้โหยังไม่พลิกเลยนี่แอบดูหรือเปล่า
เออ
บาดตาบาดใจ
นี่ยังไม่ได้พลิกรูปเลยหมดแล้วอะ
เฮ้ยบอกแล้ว
เห็นแล้วเมื่อกี้เห็นแล้วเห็นเห็นตั้งแต่รอบแรกแล้ว
ไอคิวไงไอคิวไง ใช่ใช่
รูปรูปแรกลบไปก่อน
เอ้ยไม่ได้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 
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยพลิกมาตั้งตอนแรกเองอ่ะ
เออเออไม่ได้ไม่ได้
พลิกตาไม่ไหวเองอ่ะ
บอกแล้วว่าอย่าให้
เออ
อ่ะ
พลิกแล้ว
อ่ะนำแล้วเอายางมาเอายางมาเอายางมา
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
อ่ะมันถูกอยู่แล้วเอายางมาเอายางมา
แน่นอนอยู่แล้วน้องจวย
รูปที่สองนะครับ เริ่ม
ไอ้รูปฝั่งนู้นคืออะไรวะ
เหลือยี่สิบวิครับ
ฝั่งขวาสุดคืออะไรอะรูปอะไรวะ
บอกไม่ได้ครับ
ถ้าถ้ากูตอบตอบไปแล้วนี่ไม่มีผลถ้าผิด
ไม่มีไม่มีไม่มีไอ้กดดิอ่ะกดให้มึงตอบไป
เอาเลย
หมอทางกลับ
ไม้สองพยางค์
หมอทางกลับ
หมอ หมอหาแล้วหมอทางกลับกูเกิด
มีคำถูกไหม มีคำถูกไหม
มีคำว่าหมอครับ
โอเค
หมอเลยหมอทางกลับกูเกิดมาไม่เคยเจอเลย
หมอ
อ่ะ
นี่
เก้าแปด เจ็ด
ที่อะไรวะ
หก ห้า อ่ะ
หมอเฉพาะทาง
บอกว่าสองพยางค์
ผิด
อ๋อเชี่ยสองพยางค์
สี่ สาม
เอา
หมอกลับ
สอง
<laughs> หมอหมอเลี้ยว
ผิดครับ
หมอโค้งอ่ะ
ผิดครับ
อะไรหมอโค้งไม่เคยได้ยิน
หมดเวลาครับ
อะไรวะ
โอ้เมื่อกี้สามพยางค์หมออะไรก็ไม่เคยได้ยิน
เก็บไว้ก่อนเลยพี่
อ้าวไม่เฉลยเหรอ
เหมือนกัน
เฉลยดิ
เลยนะครับภาพที่สอง
อ่ะ
หมอยู หมูยอ
หมูยอโอ้ย
โอ้เหี้ย
โอ้ย
เฮ้ย
กูต้องผวนอีก
เออว่ะกูคิดไปแล้วเพราะมันเป็นตัวอยู่เว้ย
มันเป็นยูเทิร์นไงพี่
หมอยูอะ
เออ ทำไมกูคิดไม่ออกวะ
อ่ะ
กูไปเป็นภาษาไทยซะแล้วไง
ต่อไปนะครับภาพที่สาม
หมอหมอตักกลับ
เริ่ม
ไม่เห็นเหมือนไม่เห็นเหมือนข้อแรกเลย
อันนั้นลูก อันนั้นลูกอะไรวะน่ะ บอกได้ไหม
ลูกเป็นลูกลูก
ไอ้
ลูกเลี้ยง
ผิดครับ
กลมเกลียว
ผิดครับ
ยากเลยรูปสองอ่ะ
เกือบ
อ่ะกลมกล่อม
เหี้ยเอ้ย
ถูกต้องครับผม
เย้ย
หูรูปสองแบบเล็งหาม
ลูกลูกเลี้ยงไอ้สัส
เก่งเก่ง
อ๋อมันกำลังกล่อมเด็ก
นี่ครับ
เออกลมกล่อม
อยู่
ลูกเลี้ยง
งานงอกอะไม่รู้อะ
ลูกเลี้ยงไข่เมื่อกี้เนี้ย
นี่ไงกูมันเลี้ยงอยู่ไก่เตย้
โอ ลูกเลี้ยง
มาเป็นลูกเลยสีเขียวอะ
ที่สี่ครับ
มึงให้คนโง่ๆตอบถูกกันเนี่ย
เริ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวสองพยางค์
หมักหมม
ผิดครับ
ขยะ
ผิดครับ
กองพัน
ผิดครับแต่เกือบถูก
มีคำถูกกว่าไม่มี
มีคำถูกคำหนึ่ง
กองทัพ
ผิดครับ
กองพล
ผิดครับ
ไอ้เช่เหรอวะ
ไม่ตอบมึงกดอย่างเดียวเลยวะไอ้สัตว์เอ้ย
กดทำไม
กองชุด โอ้ย
นี่
โอ้ย
มึงรู้เปล่า
เขากดกดทำไมกดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเป็นทีมถูกไหมคือกูกดไอ้นี่ตอบ
อ๋อ
คือทำงานกันเป็นทีม
ไม่
อ่า
ใช่
พี่วากดไอ้
ไม่ถาม
ใช่พี่
นี่กดอีกรอบหนึ่ง
พี่กดปุ๊บแต่พี่สะกิดไอ้นี่ไอ้นี่ตอบไอ้นี่ตอบคือมัน
อ่าใช่
อ๋อ
เป็นทีมกัน
เป็นทีมเป็นทีม
อ๋อ
พี่ดอก
เออ
กดแต่ไม่พูดนะคำ
เป็นทีม
นี่ครับ ต่อไปครับ รูปที่ห้าเริ่ม
สี่พยางค์
สี่พยางค์ครับผม
เฮ้ยอยู่ใกล้ๆใกล้ๆหน่อยได้ไหมตาไม่ดี
มีรูปหมารูปยักษ์แล้วก็รูปแต่งงานแล้วก็
แต่งงาน
รูปกำปั้น
เชี่ยแล้ว
เดี๋ยวพี่บอกดนะแต่ไม่พูดนะกดอย่างเดียว
เหลือสิบห้าวินะครับ
อันนี้ยากอ่ะ
เออ
อันสุดท้ายรูปเลยนะ
สิบ
กลับบ้าน
เก้า
กูขอดูขอดูคำตอบหน่อยได้ไหม
แปด
มีไหม
เจ็ด
มาอะไรวะ
หก ห้า สี่
หมายักษ์แต่งกำ
สาม สอง
ไม้
เอ้ย
หนึ่ง
อ่ะ
กดอีกแล้ว
อ่ะ
หมาย
หมายักษ์
มายักษ์แต่งหมัดนี่ว่าตอบไปก่อนไงไม่มีผลนะ
ผิดครับ
มีคำถูกไหม
ใบหน่อยดิ
หนึ่ง
มีคำถูกไหม
ศูนย์
ไม่มี
โอเคงั้น
ยากยากอันนี้ยาก
เชื่อปล่อยเลย
หมา ยอยักษ์ครับหมาย
หมาย
โอ้ย
มั่น
ปั้นมือ
อ๋อ
ปั้นมือ
เย็ดโต
โอ้โหเฮียแม่งโคตรยากเลยเนี่ย
เฉลยครับหมายมั่นปั้นมือครับต่อไปนะครับรูปที่หก
รูปเล็กด้วย
เริ่ม
อ่ะช่วย
อันนั้น
โอ้โห
โอ
โอ้โหห้าพยางค์
้ เยอะมาแต่ละรูป
อ่ะอ่ะอันแรกคืออะไรอ่ะ
รูปแรกนะครับเป็นบัตร
อ่ะอันสองบัตร
รูปที่สองก็เป็นบัตรเหมือนกัน
อ่า
รูปที่สามเป็น พี่เอสุภชัย
อ่า
รูปที่สี่ เป็นถุงครับ
อ่า
รูปที่ห้าเป็นลิง
มึงโทรหาพี่เอที่มาเกี่ยวอะไรกับภาพนี้
อันนี้ไม่น่าได้นะ
ห้าพยางค์เหรอภาพลิง
อันนี้ยากอ่ะ
บัตรสีบัตรเถลิง
โอ้
ถูกต้องครับผม
ย
ยังงงอยู่เลย
บัตรสี่บัตรเถลิง
ยังงงอยู่เลย
เฮ้ยอธิบายหน่อย
นี่นะครับ
แล้วทำไมเป็นบัตรเถลิง
อธิบาย
บัตรสีครับแล้วก็บัตร
บัตรสี เถลิง
ถุงอ่า
ถุง สระเอครับ
เออ
อ่า
ลิงครับ
ลอลิง
เถลิง
โอ้โห
ลิง
ถอถุงใส่เอ้ยสระเอถอถุงลิงเถลิง
อ่า
โอ้ย
ครับ เริ่ม
โอ้
ไงครับ
นั่นนั่นกดอีกแล้วกดอีกแล้ว
ไอ้นี่
กดอีกแล้ว
มองค้อน
เฮ้ย
ถูกต้องครับ
เห็นป่ะ
ไอ้เหี้ย
อะไรตรงตัวเนี่ย
เชื่อ ไอ้เหี้ยเกินความคาดหมายโอ้โหนี่ไปอาร์ตคอนอาร์ตนะคอนศิลปะ โอ้โห
กูคิดไปลึกแล้วอะ
ไม่ผิดหวังจริงๆไม่ผิดหวัง
นี่ครับ รูปที่แปดนะครับเริ่ม
โอ้
สามพยางค์
เอตู้
สามอย่าง
สามสามยัง
คนนี้ใครครับเป็นรูปอักษรตัว A
อ่า
แล้วก็มี
อันนั้นคือใคร
นักร้องท่านหนึ่ง
ใครอ่ะ
ตู้ดิเล็ก
ผมบอกไม่ได้
ไม่ใช่
สามพยางค์เหรอ
สามพยางค์ครับ
เอ็มไมเคิล
ผิดครับ
อดิเรก
เออ
ถูกต้องครับผม
ยันเค เออเข้ากันแล้ว
ไม่เหมือนไมเคิลวะ
เริ่ม
ทำไม ทำไม
ผิดครับผม
อ้าว
จ่อไม้
ผิดครับผม
มีคำว่าอะไรบ้าง
กดไม้
มีคำว่าไม่ครับ
มีคำว่า
กดไม้
ผิดครับ
จี้ไม้
ผิดครับ
เอาแล้ว
ล็อกไม้
ผิดครับ ดูดีนะครับเขากำลังทำอะไร
เปิดใหม่
ผิดครับ
อันนี้คือทำอะไรอ่ะ
อะไรวะ
เขากำลังทำอะไรครับ
บอกไม่ได้ไงบอกไม่ได้ไง
เจาะไม้
ไม่ใช่
ผิดครับผม
จี้ไม้
ก็ตอบไปแล้วยัง
ผิดครับ สิบ
มีคำว่าใหม่
เออ
พยางค์แรก
เก้า
เออ
พยางค์ไหนไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
พยางค์สอง
ไม่บอกครับพยางค์ไหน
อ๋อไม่บอกด้วย
ไมเกรน
ผิดครับสิบ เก้า
ไม่ช็อต
แปด
ไม่ชอบ
เจ็ด
อันนี้
หก
สองพยางค์
ไม่จี้
ห้า
จี้ไม่
สี่
เขาก็ไล่ไปเรื่อย
ไมเคิล
สาม
ไม
ไม่ลอย
สอง หนึ่ง
ไมจิ้ม
ถูกครับ
ไข
ไม่อะไร
อ่ะ
ไม่
เกือบถูกครับ เฉลยก็คือ ขันไม้ครับผม
ไขมัน
ไขมัน
เย้
ขันไม้ไขมันครับผม ลูกที่สิบเริ่ม
โอ้โห
นี่ครับ
ปุ่มมาปุ่มมา
หนูคอม
ผิดครับผม
คอม หนู
สองพยางค์นะครับ
โอ้โหยาก
ผวนเปล่าอันเนี้ยต้องบอกเลยนะว่าผวนไม่ผวน
ไม่ผวนครับ
นอนนิ่ง
ผิดครับ
ไม่รู้แล้วนะเนี่ย
ยากยาก
ไม่อยากจะพูด
เอาดิ
กกหู
ผิดครับ
เฮ้ย
อันนี้จะหวนอย่างเดียวเลย
หูยคิดยัง คิดยังไงเนี่ยโอ้โหเนี่ย
อะไรวะ
อ้าว มีตัวอะไรอยู่บนเต่าครับ
หนู
ไม่ใช่ไม่ใช่หนู
ผิดครับ
ไม่ใช่
อันนั้นอันนั้นไม่ให้หนูอ่ะ
ไม่ใช่
ชื่อภาษาอังกฤษเหรอ
มันคือแฮมสเตอร์ปะ
ไม่ใช่ครับภาษาไทย
ไม่ใช่แฮมสเตอร์มันคือแบบ
สิบ
กะลอก
เก้า แปด
มีคำว่าหนูไหม
เจ็ด
กระโจม
หก
บีคอม
ห้า
มีเขา
สี่
ชื่อตัวอะไรอ่ะ
บีเคอร์บีคบีอะไรวะ
สาม
คือตัวบีเวอร์หรือตัว
สอง
บีเวอร์อะไรอะ
อะไรสัก
หนึ่ง
อันนี้ยากอะ
ศูนย์
อืม
อะไรวะ
เฉลยครับ เกาะเต่า
ไอ้เหี้ยเอ
โอ้
โอ้
้ย
ย
สัตว์เอ้ย
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
เออกูก็คิดไปตัว
นะครับ
ไอ้เหี้ย
มาสรุป
นู่นตัวนี่เท่ากัน
เท่ากันสรุปเท่ากัน
สรุปเท่ากันนะครับ
เนี่ยดิดดิดไม่เป็น
ให้พี่นี้เอ้ยให้พี่
ดีดให้ป่ะ
เออผมก็ดีไม่ค่อยเป็น
แล้วกูก็รับ
โอ้ย
ยื่นมารับเลย
แอนด้วยนะ โอ้ย
โอ้ยโดนละ
โอ้
โอ้ย
โดนละ
ดีดไม่เป็นดีดไม่
ย
บอกไม่เป็น
เป็น
เนี่ยดิดดิดไม่เป็นเนี่ยดิดดิดไม่เป็น
โอ้ย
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 เฮียแต่ไม่เป็นไอ้สัตว์
โดนไปแล้ว
โอ้ย
รอดไป
รอดไป
โอ้ย
โอ้ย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  ยิงยิงไม่เป็นเหมือนกันดิ น่ากลัว
จี๊ดอยู่เด้อ
ยิงไม่เป็นเหมือนกัน
จี๊ดอยู่เด้อ
โอ้ย
โอ้ย
จี๊ดอยู่เด้อ
เออคนแม่นเลย
สามดอก
เด้งทุกดอกเลย เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันกี่ลูกวะเนี่ย
แอนนี่ แอนพุงหน่อยดิแอนพุงหน่อยยางหมดเลย
หก หกดอกเท่ากันน่ะ
อะไรละ
สี่
เป็นรอยเลย
เฮ้ยเป็นรอยเป็นรอยอ่ะ เป็นวงเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังล่ะ
ยิงไปสองยิงไปแค่สองอ่ะ
โอ้โห กูก็ว่าเดี๋ยว
เหลืออีกอันเหลืออีกอันเหลืออีกอันหนึ่งเหลืออีกอันหนึ่ง
อ้าว
บ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครบแล้ว
เหลืออีกอันหนึ่ง
อันนี้คือที่โดนยิงนะไม่ใช่ว่าท้องลายนะ
โอ้ยเออเป็นเส้นเลย
อันนี้ยิงแล้วเหรอ
ยังยัง
ยิงก่อนยังเลย
อันนี้ยัง อ่า
โอ้เป้าใหญ่ซะด้วย
บอกแล้วผมสักมา
อ๋อลงในเว
เย้
ผมมั่นใจฮะกี่ลูกนะหกเข้าแค่สองเข้าแค่สองใช่
หลวงหลวงปู่เข็มเหรอ หลวงปู่เข็ม
หลวงปู่เข็มที่เหลือออกข้างหมดออกข้าง
หลวงปู่เข็ม
เฮ้ยเดี๋ยวดิ ผมไม่เกี่ยวดิ
ทีมเดียวกันด้วยทีมเดียวกันด้วย เหลือสามลูก
อ๋อ
โอ้ย มันง้างได้แค่เนี้ย เนี่ย
บอกแล้วสักมาบอกแล้วสักไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ตายแล้ว
แล้วมันก็ดึงไม่ได้
ชี้เป้า ชี้เป้าชี้เป้า
โอ้ เอาวัดเป้าด้วย
อ๋อเห็นมันไม่โดนหลายลูกละ
เออ
อืมเอาหมดแล้ว
หมดแล้ว โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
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 จังหวะสายเมื่อกี้นี่
เสียงเลย
กูว่าดิ้นนิ้วตัวเอง
โอ้ย
จังหวะสายเมื่อกี้นี่เสียวเลย โอ้โอ้โดนนมโดนนม
โอเค ไม่ได้เล็งเลยอะคือเน้นไอ้นี่อย่างเดียว
โดนนม อุ้ย โอ้เฉียวปะ
เจียวเจียว
กระเจียวนะ มันไม่พ้นกระเจียวเลย
ดังเป๊ะดังเป๊ะ
ไอ้เหี้ยนี่ดิ้นแรงเลยสัส
ขอบกางเกง
เออ
สรุปว่ามันอีดีเป็นดอกเข้าทุกดอกอ่ะ
ละสามดอกเข้ากางเกงทุกดอกเลย
คือขยับเป้าบน
โอ้ย โดนดอกสุดท้าย
เพราะว่า
เอาวันนี้นะครับติดอ่าง Challenge ก็จบลงแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องติดอ่าง Channel ด้วยครับ
มาอีกแล้ว
ยืนคุมไงคุมเกมไว้ก่อนคุมเกมไว้ก่อน
แต่มีหนังยางหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไปปิดรายการปิดรายการหน่อย
เอาปิดเสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วเหรอ
ก็ฝากกดเอาใหม่เอาใหม่ แต่วันนี้นะครับติดอ่าง Channel ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องติดอ่าง Channel ด้วยครับ
รู้เรื่อง
ติดอ่าง Channel